สวัสดีค่ะ ขอรีวิวสินค้านะคะ รุ่นเก่าแต่เก่าแน่นอนนะคะ เป็นสินค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็น kubota 4508 นะคะ ตัวนี้มีทั้ง DT และ DI นะคะ ลูกค้าเป็น 45 แรงม้านะคะ เดี๋ยวแต่ละคันไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราดูคันแรกก่อนนะคะ คันแรกก็จะเป็นคันนี้นะคะ L4508 DI แจ้งก่อนคันนี้จะเกียร์เหมือน 47 แรงนะคะ ตัวนี้คือลูกค้าปรับเปลี่ยนเกียร์มาเรียบร้อยนะคะ เครื่องเป็นเครื่องของ 47 ด้านท้ายนะคะ เครื่องตัวท้ายนะคะ หรือว่าเฟืองท้ายเป็นของ 50 แรงนะคะ อันนี้แจ้งก่อนนะ ขอคนที่รับสภาพได้นะคะ แต่ว่ารับรองว่ารวดเร็วแน่นอนนะคะ เป็นเกียร์ shuttle เลยนะคะ เดินหน้าถอยหลังข้างพวงมาลัยเลยนะคะ เท่มากนะคะ ตัวนี้แล้วก็ออกตัวเร็วด้วยนะคะ ไม่เหมือนกับ 45 ทั่วไปนะ แต่ว่าเล่มทะเบียนนะมี แต่ว่าเลขเครื่องมันจะไม่ตรงนะคะ ตัวนี้ขอคนที่รับสภาพได้อยากใช้ใน ครัวเรือนนะคะ ไม่เน้นทางไกลนะคะ ใช้ใน ไร่นาหรืออะไรประมาณนี้ได้แน่นอนนะคะ คันนี้เปิดราคานะคะ 230,000 บาทนะคะ 230,000 บาทนะคะ 45 DI นะคะ เครื่อง 47 แรงเฟืองท้ายของ 50 นะคะ สามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ ราคาก็ต่อรองกันได้นะคะ คันนี้มีเล่มแต่ว่าอาจไม่ตรงนะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะคะ อุปกรณ์หน้าหลังเหมือนกันนะคะ ใบดันผานหลังนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจคันนี้ราคา 235,000 บาทตามสภาพรถใช้งานได้ปกติ สามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ เฟืองท้าย 50 นะคะ เครื่อง 47 นะ เกียร์ synchro shuttle เลยนะคะ เดินหน้าถอยหลังข้างพวงมาลัยแบบนี้เลยเหมือน 47 แรงเลยนะคะ เนี่ยเผื่อใครสงสัยนะคะ ลูกค้า เลขไมล์ก็อยู่ 4,000 กว่าชั่วโมงนะคะ สติกเกอร์ 45 เครื่อง 47 นะคะ เฟืองท้าย 50 แรงนะคะ ไม่มีที่ไหนนะคะ เป็นรถครึ่งๆกลางๆนะคะ ใครที่สนใจมาดูคันนี้ได้เลยนะคะ 235,000 บาทนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ ขายตามสภาพนะคะ ตัวนี้เป็นตัว DT ค่ะ ตัว DT นะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ 215,000 บาทนะคะ 215,000 บาทตามสภาพ อันนี้คือ 45 แท้นะคะ ตัว DI เอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวแท้เลยนะคะ 215,000 บาท อันนี้คือตามสภาพ ปรับสภาพอยู่ 255,000 บาทนะคะ ตัวนี้คือตัวปกตินะคะเอาง่ายๆตัวปกตินะคะ ลูกค้า 45 แรงม้าตัว DI รถปี 50 นะคะ ชั่วโมงใช้งาน 3,000 นะคะ นี่ อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า สามารถมาทดลองขับได้เหมือนกันนะคะ เอกสารหน้าเล่มทะเบียนคันนี้ครบนะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ คันนี้แจ้งก่อน คันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ 215,000 บาทนะคะ 45 DT นะคะ 215,000 บาทสำหรับ DI นะคะ 230,000 บาทนะคะ สนใจคันไหนก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ สอบถามต่อรองราคากันได้นะคะ พิกัดร้านอยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ 45 DI ตอนนี้ว่าง 2 รายการนะคะ สนใจติดต่อเนเน่ค่ะ 0981255301 นะคะ 0981255301 0952503888 ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์สำนักงานใหญ่ค่ะ